เธอไม่ใช่แม่ของหนู
Feeling เพลงคลาสสิกของดิสนีย์เวอร์ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาดูเรื่อง Disenchanted ภาคต่อของหนังเรื่อง Enchanted ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าภาคแรก Enchanted เนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้าง Impact กับผมมากๆเลยเพราะว่าเป็นหนึ่งในหนังที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้ผมกลายเป็นติ่งดิสนีย์เพราะว่า Enchanted เนี่ยเป็นหนังที่ทำให้ผมเข้าใจคอนเซปต์ของเทพนิยายดิสนีย์มากขึ้นว่าภาพรวมทั้งหมดนี้มันเป็นยังไง และมันก็ทำให้ผมหลงรักดิสนีย์โดยมีเรื่อง Enchanted เป็นปัจจัยสำคัญเลยล่ะครับ ทีนี้ภาคต่อ Disenchanted มันจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน ว้าว มีเพลงแบบเสียงประสานตอนต้นเรื่องให้ความรู้สึกมันแบบดูหนังดิสนีย์คลาสสิกเลยนะครับเนี่ยเอาพูดจริงๆนะ
ในป่า
ว้าว
ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเด็กน้อยอยู่ที่ไหนบรรดาสัตว์เลยเลี้ยงดูเด็กผู้หญิง
จีเซลตอนเด็ก นี่เราก็เห็นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยว่าจีเซลตอนเด็กหน้าเป็นไง
เซลเติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยหน้าตาสะสวยจิตใจอ่อนโยน
ตัวละคร My favorite
และมีความปรารถนาในใจ อยากได้จุมพิตที่มาจากรักจริง
จริง
กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา จน
นิวยอร์กซิตี้ นิวยอร์กซิตี้ เธอเลยได้พบโรเบิร์ตทนายหนุ่ม
คือบอกกันเลยนะครับว่าหนังภาคแรกเนี่ย เล่นคอนเซปต์ที่ชาญฉลาดมากในช่วงเวลานั้น
มีวันไปถึง หลายสิ่งเปลี่ยนไป
แสดงว่ามอร์แกนก็เปลี่ยนไปเนาะ
จีเซลเริ่มสงสัยว่าบางทีชีวิตในดินแดนของนิวยอร์กอาจไม่เหมือนเสาะหาความสุขชั่วนิดนิรันดร์ครั้งใหม่
ไม่ใช่เด็กที่อินเทพนิยายเหมือนสมัยก่อน <laughs> หน้ามอร์แกนทำไมเป็นงั้นน่ะ
คนใหม่ๆที่พิเศษที่เธอจะได้เจอ และเขาจะรักเธอเหมือนกับที่ฉันรักเธอ และจำไว้นะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการเพื่อนเราต้องทำยังไง
อยากอ่ะไม่ใช่
ก็มีหลาย ๆ คนที่เขาย้ายไปอยู่นอกเมือง พวกเขามีความสุขดี
เหรอ แต่หนูอยู่ที่นี่ก็มีความสุขดี ช่วยพูดกับพ่อให้พี่ทีโซเฟีย ไม่ช่วยกันเลย
<laughs> โซเฟียบอกว่าใครเป็นน้องมึง
น้องๆค่ะ
ให้น้องมึงขา
นี่ดูนั่น
เว้ยเอมี่อดัมยังสวยอยู่อะ
ใครจะไปรู้แล้วจ้ะมอร์แกน
แบบ ขนาดเธอเป็นแม่คนแล้วนะครับแบบขนาดเธอแบบสี่สิบกว่าแล้วนะเธอยังแบบดูสวยอยู่เลยอะ
Starting over, where life will be nicer and newer now.
ทำนองแบบนี้เหมือนเพลง Happy Working Song เลย
Even truer now.
อู้ โอ้ วิ
In a yard,
นี่คือผู้หญิงสี่สิบปีอะ
gaily unpack our trunks. We'll be best of friends with a local deer, the fluffy raccoons and the cuddly skunks.
โอ้ มันมาจากไหนวะ Oh my god Broadway musical feeling แบบเดิมๆมากแบบมันให้ความรู้สึกเหมือนฟังเพลงดิสนีย์เวอร์ชันเก่าๆ มากๆเลยนะครับ ผมคิดว่า โอ้
อ่อน
<laughs>
เขาเป็นอะไร
ตัวร้าย
อ้าวหวังว่าคุณคงไม่ว่า ประตูเปิดอยู่ จิเซลกับโรเบิร์ตใช่ไหมและมอร์แกนโอ้กับหนูน้อยโซเฟีย
เออทำไมใช่ คุณรู้ได้ยัง
รู้สึกว่า taste ทางแฟชั่นของตัวร้ายกับจีเซลเนี่ย คนละแบบเลยแบบจีเซลจะเป็น taste แฟชั่นแบบยุค เก้าสิบ ดูแบบวินเทจเหมือนผู้หญิงยุคสมัยก่อน แต่แบบทำไมฝั่งตัวร้ายทำไมดูแบบไม่เหมาะกับฐานะเจ้าของเมืองเลยอะ
ขอบคุณมันเราควรสร้างรีสอร์ทให้มันฉันว่าพวกมันคงไม่มีรีสอร์ท
มาคุยกันหน่อย เราย้ายมาเพราะจะได้มีห้องใครห้องมัน แต่ตอนนี้เราต้องนอนอัดอยู่ห้องเดียวกัน
เนอะ
มอร์แกนเราคุยเรื่อง
ดีนะ ดีนะ
เดียวกัน
เนอะ
มอร์แกนเรา
โอ้พระราชากับพระราชินีแห่งแอนดาเลเชียมา แนนซี่ เอ็ดเวิร์ด พวกคุณมาทำอะไรที่นี่
เราต้องสร้างประตูมิติมาบ้านใหม่ของเธอสิ ลูกสาว
ตัวละครทุกตัว
ว้าว
กลับมาเจอกัน
โรเบิร์ต
ว้าว character เอ็ดเวิร์ดนี่คือไม่เปลี่ยนเลยเนาะไม่แบบไม่รู้สึกว่าตัวละครนี้โตขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับแบบยังยังเป็นโอเวอร์เป็นเจ้าชายในแบบเทพนิยายจ้าจ๋าเหมือนเดิมเลย
Brought her. But just remember it can only
เสียงอีดีนาเมนเซลเนี่ยโคตร unique เลยอะชอบ
daughter.
จึ๊กแทนมอร์แกนว่ะ
ถ้าคุณไม่มีไม้วิเศษให้ลูกสาวตัวปลอมของแอนเดเลเชีย หนูจะไปเปลี่ยนชุดล่ะ
ผู้สาวตัวปลอม
และค่ะ
แซะได้แรงอยู่นะทำไมรู้สึกว่าชุดของแนนซี่กับชุดของเอ็ดเวิร์ดดูดูเหมือนชุดไปเช่ามาจากร้านแฟนตาซีอะมันดู cheap มันดูแบบ
จงเชื่อมันไม่หวั่นไหว
จะอายทำไมวะ มีแม่ทั้งสวยร้องเพลงเก่งขนาดเนี้ย
ฉันว่าคุณพูดถูก
<laughs> สรุปก็ทำรีสอร์ทจิ้งหรีดจริงๆด้วย
ลูกอย่ามาพูดกับแม่ของลูกแบบนั้นนะ
แม่หนูงั้นเหรอ
อือหือ
เธอไม่ใช่แม่ของหนู เธอเป็นแค่แม่เลี้ยง และเธอจะเป็นได้แค่นั้น
โอ้ แรงมาก แรงมาก
And colors didn't fade.
โอ้
And once you found your happily ever after, Your happily ever after always stay. Be a fairy tale.
ว้าว เพลง อันนี้เป็นแบบ I Want Song อีกเพลงหนึ่งที่แบบดีของดิสนีย์เลยนะครับเนี่ยทำนองแบบดีมากๆเลย Give Come Back แบบอยู่เฉยๆก็มาเงี้ยอะไรเงี้ยหรอ แบบ <laughs> แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาเงี้ย make sense เวอร์โอ้ชุดแบบ
Your coffee's percolating.
Can't talk now, I've got to make to fry.
ได้ vibes แบบ Beauty and the Beast เวอร์โอ้
Morgan, this day is new now. There's work to
โอ้โห เพลงแบบนี้ feeling เพลงคลาสสิกของดิสนีย์เวอร์เออโอ้ ทุกคนเต้นเดี๋ยวเฮ้ย เพลงนี้ดีเวอร์ feeling เดิมๆเวอร์ครับทุกคน
Look all around us. Life now.
เอนกันโตปะเนี่ยกาซิต้า
Song, love, and laughter. And you can bet we'll finally
แล้วชุดคือจีเซลคือเป็นชุดศตวรรษที่ยี่สิบเวอร์ My God นึกว่าเบียร์แกสชุดทุกคนมาจากศตวรรษที่สิบเจ็ดสิบแปดชุดจีเซลคือเป็นคนเดียวที่ศตวรรษที่ยี่สิบเวอร์ไม่ก็ไม่ก็ยุคปัจจุบันนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันกำลังดูบรอดเวย์หรือเปล่า โอ้โห บราโวสุดยอดโอ้โอ้ว้าวชอบดีไซน์ชุดจังเลย
คืนนี้มีอะไรนะเอ่อฝ่าบาทเพคะ
เพื่องานเทศกาลไง ท่านผู้หญิง
โอ้ งานเทศกาลยังจะจัดอยู่
โอ้
นางร้ายนั่น
ร้ายกาจมาก
<laughs>
ต้องอะไรลง
ว้าว มอร์แกนมีเพลงเดี่ยวของตัวเอง มี I Want Song เป็นของตัวเอง
มากคำถามชุดใหญ่เลยล่ะ ฉะนั้นแกจะต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ต้น
เฮ้ย
ไม่อย่างนั้น
ชอบ
ข้าอาจจะต้อง
สีหน้า
ตัดแกเป็นชิ้น
<laughs> เฮ้ย
อ่างอีกมัวจนมองไม่เห็นอะไร และไหนจะยังมีงานสวนอีกผ้าก็ต้องเย็บปะชุนผ้าอีกและอย่าลืมทำปล่องไฟด้วยนะ ปล่องนี่ดำเขลอะเชียว
ใจร้ายว่าใจร้ายว่าพอจีเซลเป็นตัวร้ายนี่ก็น่าทุบอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห
จะไปไหนงั้นเหรอ
เฮ้ย อุ้ย ฮะ อุ้ย อุ้ย สีหน้าเมื่อกี้ อุ้ยชุดชุดคือแบบ
โอ้
ดูชั่วร้ายมากเลยนะครับ
กระจกส่องกระจกเข้าไปเถอะ ใครคือผู้หญิงที่ไม่มั่นใจในตัวเองเบอร์นี้ ถึงต้องคอยเช็คกระจก
โอ้แรงดูแบบพร้อมตบมาก
Please don't feel that you are upsetting me. Dear, I barely know you're there.
แบบ มีเพลงแบบได้ feel ตัวร้ายมากเลยอ่ะ มีความแจ๊สมาก แบบ jazzy มากๆเลย
I wanna be villain,
โอ้
garter snake and
เฮ้ย เพลงดีว่ะ
Really, that is why I have to see that she lives happily
โอ้เพลง เฮ้ย เพลงดีมาก เรากลับมาอยู่ที่โลกของแอนิเมชันลายเส้นแล้วเหรอ ทำไมมันดูแปลกๆ เหมือนเขาใช้เขาไม่ได้ใช้ แบบ hand วาดเอาอะเขาแบบใช้คอมพิวเตอร์ทำเอาไหมครับ
ข้าจะออกไปตามหานาง
โอ้คงคว้าน้ำเหลวเหมือนทุกทีแต่เชิญ
แรงเนี่ย โอ้โห ไม่เยดีผัวเลยวะ อ๋อ เพลงของอีเดนาเมนเซลเหมือนโพคาฮอนทัสเลยอะแบบ การใช้ใบไม้ปลิว
Memories can save us, Morgan.
หลับตาฟัง คิดว่าเอลซ่ากำลังร้องเพลง โอ้ยมันฉากในชุดซินเดอเรลล่านี่หว่า มันรู้สึกว่าเขาใช้อีน่าเมนเซลคุ้มมากเลยนะครับแบบแบบภาคแรกเธอไม่ได้ร้องเพลงอ่ะ แต่ภาคสองเธอร้องเพลงแบบต้องการใช้นักแสดงให้คุ้ม โอ้โห โอ้โห โอ้ย ขนลุกว่ะ เจ๋งว่ะ สวยมาก วู้ เสียงอีน่า วู้
ท่านแม่หยุดเดี๋ยวนี้ จีเซล
ก็แค่ขยะไร้ค่า
ไม่นะ
จีเซลอย่า
I've known a lot of magic in my life, but never anything as. And you'll have it there inside you when I'm gone. No. No.
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
มอร์แกน
แม่
ลูกทำได้
หนูกลัวมากเลยค่ะ
ลูกช่วยแม่เอาไว้ ลูกช่วยเราทุกคน
เมื่อคืนฉันฝันร้ายฝันถึงคังคก